รู้ไหม ดอกทองกวาว หรือดอกจานบ้านนา มันกินได้นะครับ ดอกจานจะขึ้นในช่วงหน้าแล้งของทุกๆปี วันนี้ภรรยาผมชวนผมออกมาสอยเอาดอกจานครับ เธอบอกว่าเธอจะเป็นผู้อาสาทำซุปดอกจานให้กับผมได้กิน แหม เวลาสอยนี่ก็ยากเหลือเกินครับ เธอบอกว่าตีเลย ตีเลย เนี่ยแหละครับ ผมก็ฟาดตีเลยครับ ต้นก็สูงไม้สอยก็สั้นเกิน ในที่สุดก็ได้แล้วครับ เธอบอกว่าแค่นี้จะพออะไร เธอก็เลยหาเก็บต่อที่มันร่วงลงพื้นนะครับ หลังจากที่เก็บมาได้หนึ่งหมวก เธอก็บอกว่ามีหน้าที่ที่จะต้องให้ทำ อันดับแรกให้ไปเด็ดดอกออกจากขั้วของมันก่อน แล้วก็อย่าลืมเด็ดขั้วของมันด้วย หลังจากที่เด็ดเสร็จ อย่าลืมเอาไปล้างด้วยนะ ผมทำตามทุกอย่างเลยครับ ก็เธอเป็นกระทรวงการคลัง ส่วนตัวผมเป็นกระทรวงแรงงาน ทำด้วยความเต็มใจ เต็มใจครับ หลังจากล้างเสร็จเธอก็บอกช่วยจุดไฟให้หน่อย เนื่องจากการจุดเตาไฟเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ผมก็เลยว่าโอเค ได้ครับ จุดไฟเสร็จเธอบอกว่าอย่าลืมเอาดอกจานใส่ลงไปในหม้อที่เธอต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ได้ครับ เธอบอกว่าถ้าถ่านร้อนแล้วให้เอาพริกกระเทียมหอมแดงเนี่ยไปย่างให้ด้วยนะ โอเค ได้ครับ ช่วยพลิกให้ด้วย อย่าให้มันไหม้เกินนะ ให้มันสุกพอดีพอดี ได้ครับ ส่วนพื้นที่เตาที่มันว่างๆเนี่ยช่วยย่างปลาทูให้ด้วย แล้วก็พลิกกลับบ่อยๆ กลัวว่ามันจะไหม้ <laughs> ได้ครับ ขณะที่ผมกำลังดูเตาย่างอยู่ เธอบอกว่ารีบลุกมาดูหม้อต้มดอกจานก่อน หม้อเดือดผุดๆแล้ว ให้ตักเอาเฉพาะดอกจาน แล้วก็เอาไปล้างน้ำ เปลี่ยนน้ำนี้ใหม่ ต้มใหม่อีกรอบ <laughs> ได้ครับ พริกหอมแดงกระเทียมกำลังจะไหม้แล้ว ช่วยกลับให้หน่อย <laughs> ได้ครับ สักพักหนึ่งหม้อต้มดอกจานก็ร้อนผุดๆอีกแล้ว เธอบอกว่าให้ทำแบบนี้ทั้งหมด 3 รอบ ต้มเดือดเปลี่ยนน้ำ ต้มเดือดเปลี่ยนน้ำ 3 รอบ หรือจนกว่าดอกจานจะจืดครับ <laughs> ได้ครับ สักพักหนึ่งเธอบอกว่าของที่ย่างที่เตาสุกแล้วมั้ง เอามาได้เลย <laughs> ได้ครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เธอดึงแขนผมไป เธอบอกว่าเนี่ยจะต้องเป็นคนช่วยตำให้หน่อย เดี๋ยวจะแกะปลาทูให้ <laughs> ได้ครับ ผมเป็นคนตำพริก หอมแดง กระเทียม ส่วนภรรยาผมเธอแกะปลาทูใส่เข้าไป เธอบอกว่าขั้นตอนนี้เหมือนกับทำปลาทูป่นหรือป่นปลาทูนั่นเอง ผมตำไปด้วยกลิ่นก็หอมน่ากินจริงๆครับ เธอบอกว่าตั้งใจตำให้มันแหลกละเอียดนะ เดี๋ยวจะเอาปลาทูไปให้แมวก่อน <laughs> ได้ครับ ส่วนดอกจานที่ต้มจนจืดแล้ว เธอบอกว่าหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆด้วยนะ <laughs> ได้ครับ แต่เธอก็ไม่มั่นใจในความแหลกละเอียด เธอจึงมาตำอีกรอบหนึ่ง และดอกจานที่หั่นละเอียดแล้วก็ไปปั้นน้ำเสร็จเรียบร้อย เธอใส่ลงไปในครก แล้วก็โขลกตำให้มันเข้ากันครับ เธอปรุงรสด้วยน้ำปลาตามใจชอบ และเธอบอกว่าน่าจะใส่มะนาวเข้าไปด้วย มันจะได้เพิ่มรสชาติ <laughs> ได้ครับ แล้วเธอก็ตำทุกอย่างให้เข้ากัน ลีลาการตำน่ากินมากๆ เลย เธอบอกว่าช่วยหยิบจานให้หน่อย หยิบจานไม่ทันครับ มีแต่ถ้วยนี่แหละ เอาไหม เธอบอกว่าโอเค ได้เหมือนกัน ถึงเวลาชิมแล้วครับ ซุปดอกจาน เธอบอกว่ายังก่อน จะต้องใส่สะระแหน่และงาคั่วเข้าไปด้วย แต่ว่างาคั่วหายากเหลือเกิน เอาเฉพาะสะระแหน่ก็พอ <laughs> ได้ครับ และแล้วก็มาถึงเวลาชิมครับ ดูสิครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ซุปดอกจาน กินกับผักเนี่ยสุดยอดเลยครับ ภรรยาผมก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย พี่ๆ ลองเอาไปทำกินดูนะครับ ซุปดอกจาน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ